ตีธรรมดาก็หมื่นแล้วนะเห็นไหม เออตีธรรมดาหมื่นครับ เปิดเข้าไปนะแล้วก็เปิดไปเปิด stack ครบหรือยัง stack ครบปุ๊บบึ้ม สามล้านโอ้โหแม่เจ้า วันนี้มีของดีมาแนะนำกาแฟมงเอ็นเจคอฟฟี่กาแฟที่ช่วยบำรุงและแก้ไขปัญหาสำหรับคุณผู้ชายไม่ว่าจะนกเขาไม่ขันหรือมีขนาดที่เล็กเกินไปกาแฟตัวนี้สามารถช่วยคุณได้สนใจกาแฟหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเพียงทักแชทเฟซแอดเก้ามาได้เลยครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม AQWorlds เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับแอดก็จะมารีวิวนะครับ Class Chrono DataKnight นะครับผมที่หลายคนตั้งตารอคอยกันอยู่นะครับ Chrono DataKnight เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมหรือว่าเรียกชื่อหนึ่งนะครับเป็น Chrono DragonKnight นั่นเองนะครับแล้วมาเรามาดู skill แล้วก็ passive skill กันก่อนนะครับผม ตัว passive class นะครับผมก็จะได้รับ mana ก็ต่อเมื่อศัตรูนะครับโจมตี เมื่อเรานะครับโจมตีศัตรูในการต่อสู้นะครับซึ่งจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็เมื่อตีติด critical นั่นเองนะครับผมและก็ถูกศัตรูโจมตีนะครับในการต่อสู้เราก็จะได้รับ mana เพิ่มขึ้นด้วยนะครับจะไม่ได้รับเลือดนะเหมือน Timekeeper นะแต่นี่คือจะได้แค่ mana อย่างเดียวนะครับโอเคต่อไป skill หนึ่งนะครับ skill Spell Blade นะครับผม rank ศูนย์นะครับ rank ที่ใช้คือศูนย์ mana ที่ใช้คือศูนย์นะครับผม cooldown สองวินาทีนะครับ ประเภท skill นะครับเป็นการโจมตีแบบกายภาพนะครับผม สร้างความเสียหายทางกายภาพตามพลังเวทของคุณและมีผลเพิ่มเติมตามคาถาที่ร่ายนะครับผมโอเคต่อมานะครับ skill สองนะครับเป็น Dragon Rift นะครับผม rank ที่หนึ่งนะครับผม mana ที่ใช้คือห้า cooldown สี่วินาทีนะครับประเภท skill เป็นเวทนะครับผม สร้างความเสียหายเล็กน้อยให้แก่เป้าหมายนะครับทำการเก็บ stack Temporal Rift นะครับให้กับตัวเราซ้อนทับได้มากสุดถึงสี่ครั้งและให้เอฟเฟกต์แก่ความสามารถอื่นๆของคุณนะครับนานสามสิบวินาทีเว้นแต่จะทำการ reset นะครับผม ต่อไปนะครับ skill ที่สามนะครับผม Rift Release นะครับผม rank สองนะครับ mana ที่ใช้คือยี่สิบนะครับ cooldown สิบวินาทีนะครับประเภท skill นะครับเป็นแบบเวทนะครับ skill นี้จำเป็นต้องมี Temporal Rift นะครับสะสมอย่างน้อยหนึ่ง stack นะครับเมื่อใช้ skill นี้นะครับจะโจมตีด้วยความแรงตามสถานะ Temporal Rift นะครับที่เราสะสมไว้และสร้างสถานะ Dragon เอ่อ Chrono Dragon Skin นะครับคือลดความเสียหายที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลาสิบวินาทีนะครับ หมายเหตุนะครับผมถ้าใช้ skill นี้นะครับโดยไม่มีสถานะ Temporal Rift นะครับ จะไม่เกิดผลใดๆเลยนะครับจะตีปุ๊บก็จะ damage จะเป็นศูนย์นะครับถ้ามีสถานะ Temporal Rift ในตัวเรานะครับ ต่อไปนะครับ skill ที่ สี่ นะครับผมเป็น Chrono Dragon Blade นะครับผม rank ที่จำเป็นต้องใช้คือ rank สามนะครับ mana ที่ใช้คือเอ่อใช้ mana ทั้งหมด ยี่สิบห้า นะครับผม cooldown แปด วินาทีนะครับ ประเภท skill นะครับเป็นแบบเวทนะครับ skill นี้ครับจะสร้างสถานะ Flammable นะครับผมให้กับศัตรูนะครับทำให้ศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากเวทจาก skill เวทเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อศัตรูนะครับมีสถานะอยู่นะครับ การโจมตีปกติของเรานะครับ จะสร้างสถานะ Dragon Fire นะครับผมทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะ DoT นะเองนะครับผมเป็น damage over time นะครับ โดย damage นะครับจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกทุกการโจมตีนะครับผมสะสมได้สูงสุดคือ สิบ stack นะครับ skill เวทนะครับก็จะได้แก่ skill ที่สอง skill ที่สาม skill ที่สี่ แล้วก็ skill ที่ห้านะครับผมก็คือถ้าเราใช้ skill สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันก็จะได้เพิ่ม damage นะครับจากตัว Flammable ด้วยนะครับผมเพราะ Flammable เนี่ยทำให้ความเสียหาย skill ที่เป็นเวทของเราเนี่ย damage เพิ่มขึ้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดู Passive Class กันนะครับ ก็คือ Dragon Wisdom นะครับผมก็ปลดล็อกนะครับเวลสี่นะครับ คือ rank สี่นะครับ ตัว class rank สี่นะจะปลดล็อก passive นี้นะครับผมคือเพิ่มค่า Wisdom และ Intellect นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Wisdom คืออะไรนะครับ Wisdom ก็คือทำให้อัตราการโจมตีนะครับ อัตราการ critical นะครับ อัตราการหลบหลีก อัตราการหลบหลีกระยะประชิดนะครับทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ส่วน Intellect นะครับผม Intellect เนี่ยก็จะเร่ง damage เวทนะครับ และความเร็วโจมตีนะครับทำได้ดีขึ้นนะครับผม ปลดล็อกคือเวลสี่นะครับ หรือ rank สี่นั่นเองนะ และ rank สี่นะครับก็จะปลดล็อกตัว Three Move Ahead นะครับผม ซึ่งจะเพิ่มอัตราหลบหลีกให้กับตัวเรานะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไป skill สุดท้ายนะ skill ที่ ห้า นะครับผม Time of the Dragon นะครับผม rank ที่จะ rank ที่ใช้นะครับคือ rank ห้านะครับ mana ที่ใช้คือ สี่สิบ cooldown ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ ประเภท skill เป็นแบบเวทนะครับ โจมตีตามค่าสถานะ Temporal Rift ที่สะสมอยู่นะครับ เมื่อใช้แล้วนะครับ ไม่ว่าโจมตีโดนศัตรูหรือไม่นะครับ สถานะ Temporal Rift เนี่ย ก็จะถูก reset ทั้งหมดนั่นเองนะครับ skill ห้าเอาง่ายๆคือเหมือนกับระเบิดครับ stack Temporal Rift ที่อยู่ในตัวนะครับ ก็คือระเบิด damage ไปเลยนะครับผม ถ้ากดถึงแม้จะโดนหรือไม่ไม่โดนก็จะ reset เป็นเหลือศูนย์ทั้งหมดนะครับของ Temporal Rift โอเค ตัว skill class ก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูการหลอมกันนะครับ ไอ้ก็จะหลอมคลาสนี้นะครับ จะหลอมเป็นม่วงผสมฟ้านะครับผมไอ้ก็จะหลอมเนี่ยคลาสเป็นคลาสหัวแล้วก็หลังเป็นสีม่วงนะครับ ส่วนอาวุธไอ้ก็จะหลอมเป็นสีฟ้านะครับผมแต่จะหลอมเป็นแบบ all enchant นะครับเราจะไปอันนี้นะครับผมหรือไปตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะเหมือนกันนะ แล้วก็กดไปที่ all enchant นะครับผมแล้วก็ อันก็จะหลอมเป็น Wizard อนะครับผมเพราะจากที่เก้าได้ลองใช้เป็น Luck อกับ Wizard อแล้วนะครับ รู้สึกว่า ตัว Wizard อนั้น แอดเก้าทำ damage ได้ประมาณสองล้านห้าสูงสุดนะสองล้านห้าส่วน Luck Luck อเนี่ยก็ได้ประมาณสองล้านสอง อืมใคร อยากจะลองดูว่า Luck จะได้มากกว่านั้นไหมก็ลองไป combo ดูนะครับผมอ่ะต่อไป เอ่อก็จะลองเป็น Mana Vamp นะครับ ใครชอบแรงๆนะครับ ก็ไปทางด้าน Spiral ก็ได้นะครับผม Spiral ก็ได้ หรือว่าจะไป เอ่อ Power Die ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวไอ้เก้าไอ้เก้ามองว่าไอ้เก้าหลอมเป็นแวมเออเป็น Mana Vamp แล้วกัน ใครอยากได้เจ้าเกาะก็ไป All Blast นะครับผม แต่เก้าเอา Mana Vamp แล้วกัน เพราะว่า คลาสตัวนี้นะครับ ใช้ mana เยอะมากนะครับผมด้วยการที่มันรี mana ที่น้อยนะครับ การฟื้นฟู mana ของมันมันน้อยนะครับ ก็เลยใช้ Mana Vamp นะครับเป็นการดูด mana นะครับ เราจะได้ combo ได้ต่อเนื่องนะครับ ใครอยากแรงๆ อยากจะอัดคลิปแรงๆ ลงแรงๆนะครับ ก็ไปใช้ Spiral ก็ได้ แต่เก้า เน้นใช้งานนะครับ เน้นใช้งานก็ Mana Vamp นะครับผม อ่ะก็หลอมไปนะครับ หลอมเป็น Mana Vamp นะครับเส้นเก้าหลอมไว้แล้วเนาะ โอเค เราจะมา ดู combo เลยดีกว่านะครับ แล้วก็จะจอยไปที่เอ่อตัว อัลตร้าดาขาดกันนะครับ อ่ะจอยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็บอกก่อนนะครับแอดก็จะ ด้วยความที่ชุดแอดเก้านะครับ จะบวก damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อาวุธก็ครับก็จะบวก damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอาวุธบวกหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ชุด ก็บวกอีก สามสิบห้า ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage บวกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เดี๋ยวก็ลองใช้เป็นแบบปกติก่อนนะ แบบว่าแบบ damage ปกติเลย อันนี้ก็บวกเหมือนกัน อ่า ถ้าอาจจะเป็น damage บวก damage ไป อันนี้อะไร อันนี้บวก Dragon Kin Dragon Kin โอเคใส่ได้ เพราะมัน มันไม่ได้บวกโจมตีพวก ดาขัดนะ เดี๋ยวก็จะลองเปลี่ยนแบบ ถ้าเราใช้ อันนี้ก็ อ๋อโจมตีคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ใช้เนี่ย อันนี้คือ damage แบบ pure ๆนะครับ ที่เราไม่ได้ใส่อาวุธเพิ่ม damage นะครับ combo แอดเก้านะครับ ก็จะใช้เป็น สอง สอง สี่ สอง สาม สอง สอง ห้า นะครับผม หรือว่าจะใช้ที่หลักๆก็คือใช้เร่งสี่เพื่อที่จะเพิ่ม damage นะครับ ใช้สามเพื่อที่จะเพิ่มให้เราทำให้เราถึกขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้สองเพื่อเป็นการเก็บ stack ครับ จะ combo แบบไหนก็ได้นะครับ แต่ก็จะใช้เป็น สองนะครับ สี่นะครับ แล้วก็สอง สาม สอง อ่าแป๊บนึง สองแล้วก็ห้าบึ้มไป หลบมันหลบได้นะครับ แต่เราสังเกตตรง stack ด้านบนนะเฮ้ยนี่เอาก็กดผิด เนี่ยกดสองปุ๊บ อย่างนี้คือแสดงว่าเราสองไม่ติดนะครับ กดสองรอบนึง เห็นไหมนี่คือ Temporal Rift นะครับ อ่าสองอีกปุ๊บแหมสอง stack ใช่ไหมเปิดเข้าไป แล้วกด Chrono Dragon เนี่ย คือ skill ตรงนี้นะครับ Flammable เนี่ย Flammable มันจะมีระยะเวลาอยู่นะครับ ถ้าเราใช้นะครับบึ้มตอนตอนที่ Flammable ยังอยู่นะครับ damage ก็จะแรงนะครับ ตอนนี้คือ damage ประมาณล้านหนึ่ง นะครับ อ่าเก็บ stack ใหม่นะครับ stack เราก็มาเอาเมาส์มาชี้นะตรงนี้นะครับผม โอเคสอง สามนะครับ ตอนนี้ Flammable หมดละ เปิดเข้าไปสี่ ตอนนี้ก็คือรอ skill ห้า cooldown นะครับ skill ห้า cooldown จะนานนะครับผม สามแล้วก็บึ้มไป บึ้มไม่ มันไม่บึ้มหรอ <laughs> เอ้ย เมื่อกี้ damage ไม่ไม่น่าใช่ล้านหนึ่งนะ น่าจะแสนเดียวปะเพราะว่าเลือดมันไม่ถึงล้านนะ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ ข้อเสียของคลาสนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเราโซโล่คนเดียวนะครับ ถ้าเราจะโซโล่นะ ถ้าเราตีเขาไม่ตายคือเราตายเองนะครับ ง่ายๆเลย นี่ข้อเสียอย่างเดียวเลย เพราะมันไม่มีคลาสเอาตัวรอดนะครับ มันไม่ใช่คลาสตัวรอด มันไม่มีคลาสแบบว่า มันไม่ใช่ มันไม่มี skill heal นะครับ เออเรียก class class เอง หรือว่าเราจะใช้เป็น heal แวมก็ได้นะ เออ ก็น่าสนใจนะ เติมเต็มในส่วนตรงนี้ แบบแสนหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ใส่อาวุธบวก damage นะครับ damage ก็จะประมาณแสนหนึ่งนะครับ สอง สอง Flammable นี้ป่ะเนี่ย โอเค สอง Flammable หมดแล้วก็กดนี่ไปนะครับ โอเค ดูสิ ปึ้ม แสนหนึ่ง damage มันโดน nerf นะไอ้เก้าไอ้เก้าคิดไอ้เก้าเดานะว่า damage น่าจะโดน nerf เพราะ damage มันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลอง ใส่แบบ เอ่ออาวุธบวก damage นะครับ เจอกับดาขัดดูนะครับ เพราะตอนนี้คือปฏิทินนะครับ โดน nerf บานเลยนะครับผม เล่นกันไม่ได้เลย ไปดู อ่ะ บวกอาวุธร้อยยี่สิบ อาวุธตีดาขัดบวกร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ อ่า บวกบวก damage อ่ะ ตอนนี้คือร้อยห้าสิบห้านะครับ damage บวกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเดี๋ยวดูกันนะครับว่า เราจะ combo ได้ เท่าไหร่ แสนเดียวหรือเปล่านะครับ สอง สี่ สอง สาม นะครับ แล้วก็สอง แล้วก็สองอีกทีนึงนะครับ เพื่อเก็บ stack ให้ครบสี่นะครับผม แล้วก็ห้าบึ้มไป เปิดเข้าไปสี่แสนแบบไม่คินะครับ อ่าเพิ่ม Flammable เข้าไปนะครับ แล้วก็เรา stack ครับ อย่างน้อยให้มันสี่นะครับผม สี่คือเต็มแล้วล่ะ แล้วก็ใช้ไฟด้วยนะครับในการเสริมเกราะนะครับ ระหว่างนี้คือดู Flammable ถ้า Flammable จะหมดก็กดเข้าไปนะครับ อ่ะ ต่อไปมาค่า cooldown ปุ๊บ เปี้ยงไป สี่แสนแบบไม่คี เออ ทำไมมันไม่คีเนี่ย ไม่เคลียร์เก้านี่อ่ะ อ่ะ เริ่มต่อเลยเนาะ ถ้าเราไม่ใช้ mana vamp นะครับ เราเราจะใช้ mana เออเราจะใช้ mana ที่สูงมากนะครับผม ใช้ mana vamp เพื่อที่ในการดูด mana เราจะได้ combo ได้ต่อเนื่องนะครับ อ่ะ เปิดเข้าไปปุ๊บ เปี้ยงล้านห้าเห็นไหม เออ ไม่ธรรมดานะ ใช้ย่อยไปล่ะ แต่ต้องใส่อาวุธบวก damage นะ <laughs> ถ้าไปตีบอสตัวอื่นที่เราไม่มีอาวุธบวก damage ก็ ลำบากนะครับ บอกได้เลยว่าลำบากแน่นอนนะ โอเค stack เก็บเข้าไป จะใช้สองสาม สองแล้วก็สองสามสี่สองสองห้าก็ได้นะครับ หรือว่าจะสองสี่แล้วก็สองสามสองสองห้าก็ได้สองสามสองสี่สองสองห้า ได้หมดเลยนะที่เก้าพูดไปนะ คือ skill สามเนี่ยเอาไว้เสริมเกราะให้กับตัวเรานะครับ ส่วน skill สี่เนี่ยเอาไว้ เพิ่ม damage ให้กับตัวเรานะครับ ให้กับ skill ของเรานะครับ เก็บ stack ก่อน เนี่ยนะจะตายแล้วเรา เออตาย <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวก็จะลองตีตัวนี้อีกสักสองสามอีกสักสองตัวนะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสายเป็น heal vamp ดูนะครับ ว่าจะ work ไหมนะครับ แต่ที่สูญเสียไปก็คือ mana แบบนี้ เราจะเสียดูดเลือดแต่เราจะได้ดูดเลือดมา อ่าสองสาม จริงต้องสองสี่แล้วก็สองสามไม่ใช่หรอ <laughs> สองสามก่อนก็ได้ครับ หรือว่าสองสามสี่แล้วก็สองสองก็ได้ ได้เหมือนกันเนาะ โอเค บึ้มเลยนะครับ เราจะบึ้มละ เปี้ยงเก้าแสน ก็ยังไม่ถึงขั้นเบอร์วางเนาะ เอาใหม่ สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็สอง แล้ววันนี้ก็ combo ครับสองสามสองสามไปเรื่อยนะ ถ้า Flammable หมด ก็ค่อยสี่นะครับ ง่ายไหม อืม อันนี้ stack เท่าไหร่ละเอาจากห้าแล้ว ไปบึ้มเลย บึ้มล้านนะครับ สอง สาม สี่ ก็สองนะครับ ดู stack นะครับ สอง Temporal มี Rift มีเท่าไหร่ โอเคสี่แล้ว Flammable ครบ บึ้ม หลบได้ ต้องเสริมอันนี้ก่อน เนี่ยแล้วก็กดสามไปเราไม่มี Temporal Rift เรากดสามไปก็ไม่ช่วยอะไรนะ อ่ะเรากดสามตอนมี Temporal Rift อ่าเนี่ยจะเพิ่ม อันนี้อัตราการป้องกันครับอัตราการลดลดความเสียหายที่เราได้รับนะ Flammable จะหมดแล้วกดย้ำเข้าไปนะครับ กดเข้าไป บึ้มเลย สามแสนไม่ขี้อะไรครับเนี่ย ตายก็ตาย มาเอาใหม่สักรอบหนึ่งนะ สองสี่ สองสาม สอง แล้วก็ สอง แล้วก็ห้าล้านหกโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็เคยตีได้ประมาณสองล้านกว่า เนาะสองล้านห้ากับการ หลอมมานาแวมนะครับ เอ้ยแล้วก็กดสี่ทำไมเนี่ยสี่จะจะกินมานาเยอะนะครับพยายามจะกดสี่บ่อยนะกดสองก็สามบ่อยๆก็พอแล้วนะครับ กดสี่ก็ต่อเมื่อเฟรมมาเบลหมดนะครับ แต่ถ้าเราใช้หลอมจะใช้มานาแวมเนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดมากเรื่องมานาหมดนะเพราะมานามันขึ้นมาเยอะมากเห็นไหมสังเกตได้ว่ามานานี่ ขึ้นมารัวๆเลยนะครับ เนี่ยแล้วไม่มีเลือด โอ้ไม่ขี้ครับไม่ขี้ครับไอ้ก็จะตายแล้วครับ ห้าคูดาวไวๆหน่อยสิครับ <laughs> ด้วยความที่ว่าเอ่อคลาสนี้นะครับข้อเสียมันก็มีเยอะนะครับผม ข้อดีมันก็มีเยอะนะครับ <laughs> ข้อดีคือบึ้ม damage ได้นะครับ ไป ล้าน หนึ่งแสน โอเค เดี๋ยวเราจะไปหลอมฮิวแบมดูนะครับถ้าเราเล่นเป็นดูดเลือดนะครับ damage จะเยอะไหมจะ combo ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เป็นออเอาเป็นวิสาดนะครับวิสาดแล้วก็เป็น ฮิวแวมนะครับดูดเลือดนั่นเองนะ เปิดเข้าไป เราจะหาข้อดีของมัน จุดที่เราสามารถ ไอ้นี่ได้นะ เดี๋ยวเรานั่งสมาธินะครับเพิ่มเลือดก่อน เรียบร้อยได้เวลาไฟแล้ว อ่ะเมื่อกี้เจ้ารีเกมมานะครับเพราะว่าที่มันไม่ดูดเลือดเพราะว่าเจ้ามันน่าจะเป็นบั๊กนะครับดาบน่าจะบั๊กเพราะว่า อืมแล้วก็รีเกมแล้วมันก็ดูดเลือดนะอ่ะลองดูสิเราลองรีเกมละ ใช้สองนะครับเหมือนเดิมนะครับ สองสี่ สองสามนะครับ ก็สอง แล้วก็สอง แล้วก็ห้าเพิ่มไป สี่แสนเหรออ่า จะสังเกตนะว่าเลือดเราก็จะเด้งใช่ไหมนะเลือดจากสองพันเจ็ดเหลือสามเป็นขึ้นเป็นสามพันเลยไหมนี่คือเราหลอมเป็นดูดเลือดเนาะ ข้อดีของดูดเลือดนะครับก็คือเราก็จะ ตัดข้อด้อยของคำว่ามันไม่มี skill regen เลือดนะครับไม่มี skill เออเขาเรียกฟื้นฟูเลือดเออ regen เลือดเฉยเลย ไม่มี skill ฟื้นฟูเลือดนะครับมันก็เลยทำให้แบบเออเราเอาเนี่ยเรา flame bubble หมด แต่เห็นไหมเลือดเราไม่ลดก็จริงแต่ mana นะครับที่เราต้องการคือ mana mana มัน กลับไม่มีให้เราได้ใช้นะครับ เบิ่มไป แปดแสน damage ก็รู้สึกว่า damage น่าจะเบาลงด้วยนะ นี่ขนาดเจ้า เล่นเกาะเล่น damage แล้วก็อาวุธด้วยนะ damage กลับลดลงนะครับ อ่า ก็ จะไปเร็วๆนะ ก็จะไม่เปลี่ยนเป็นแบบเซตปกติให้ดูกันครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ ส่วนตัวนะครับเก้ามองว่า อ่าเดี๋ยวเป็นตรงหลอมกันก่อนนะครับ อืมมันก็ถามว่ามันยากไหมมันก็ยากนะครับ อยากให้แรงๆนะครับ อยากให้คีขึ้นติดบ่อยๆแรงๆก็ไป Spiral นะครับผมอยากให้ mana นะครับ เพราะครั้งนี้ใช้ mana เยอะใช่ไหมที่เก้าแนะนำนี่คือ mana vamp นะครับเดี๋ยวอยากเดี๋ยวเลือดเราน้อยก็ใช้เป็น heal vamp ก็ได้อยู่ที่สถานการณ์ แต่ก้าวว่าถ้าเราสำหรับคนที่เล่นคนเดียวนะครับ แนะนำนะครับ แนะนำเป็น mana vamp นะครับ หรือไม่ก็ใช้เป็น Spiral น่าจะดีกว่านะครับ Spiral ก็ เพิ่ม critical นะครับ เพิ่มอัตราการ critical แล้วก็เพิ่ม damage ด้วย นะครับ ส่วนตัว mana vamp นะครับ ก็อย่างว่าแหละเราก็ลดในส่วนของ mana ลงไปนะครับ หลอม mana vamp เราจะเสียเลือดหน่อยแต่เราได้เราเราได้การ combo ที่เต็มสูบนะครับ เพราะว่าเราใช้ heal vamp เนี่ย เราได้เด้งเลือดก็จริงนะครับ แต่ว่าการ combo อย่างเงี้ยบางครั้ง combo ก็หลุดได้ใช่ไหมล่ะเพราะเราไม่มี mana ให้ให้ใช้ใช่ไหมครับแต่เรามาดูการเล่น damage แบบเต็มสูบกันเลยดีกว่าเนาะ Alchemy Academy นะครับ โอเคครับ ก็จ่ายเก้าได้ลองใช้ยามานะครับอันเก้าใช้ยาอยู่ สอง ตัวหลักๆนะครับ ก็มี เอ่อ Malevolent นะครับผม Elixir นะครับ เป็น จะเพิ่ม damage เวทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา สิบห้า นาทีนะครับผม แล้วก็เราจะใช้เป็นยาตัวนี้นะครับผม เป็น Potent Honor Potion นะครับ ก็จะ เอ่อเพิ่ม damage ทุกอย่างเลยนะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็ข้างหลังด้วยนะครับ ประมาณนี้ลองดูนะ จากการตีตอนแรกๆนะครับ อ่า ตอนนี้กินยาปุ๊บนะครับ สามารถกินยาสองยาทับได้นะครับ อ่า ตีเลยนะครับ ใช้สองเหมือนเดิมไหม แค่ตีธรรมดาก็หมื่นแล้วนะ เห็นไหม เออ ตีธรรมดาหมื่นครับ เปิบเข้าไปนะ แล้วก็เปิบไป เปิบ stack ครบหรือยัง stack ครบปุ๊บ บึ้ม
สาม
ล้าน โอ้โห แม่เจ้า จะแรงไปไหนอ่ะ <laughs> ตีธรรมดาหมื่นนะครับผม เป็นแบบเป็นยาที่แรงนะครับ แนะนำให้ติดพกติดตัวไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่า meta นี้นะครับ มันเป็นคลาสที่จะต้องใช้ยานะครับ ใช้ยาในการเร่ง damage นะครับ ตอนนี้คือยาหมดแล้วนะ นี่ ยาหมดปุ๊บ กลับสู่การตีปกติ สองพัน <laughs> อืม อ่าถ้า damage ปกตินะครับ เปี้ยงล้านห้านะ กินยาปุ๊บสามล้านกว่า เออ โอเค ก็ประมาณนี้กัน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะจะยาวเกินไปนะ ส่วนตัวยานะครับ สามารถซื้อได้จากตรงไหน แอดเก้าก็ไปที่ เอ่อ จอยไปที่ Ashimi Academy นะครับผม อ่า กดเข้าไปนะครับ ดูตรงนี้ได้เนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องขึ้นเนาะ ไม่ต้องขึ้นตัวคลิปนะ ดูตรงนี้ Ashimi Academy นะ โอเค ต่อไปนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่ Buy Potion นะครับผม ตัวยานั้นตัวมันเปลี่ยนแบบใหม่นะ เราไม่ต้องผสมยานะ คลิปคลิปก่อนไอ้ก็ผสมยาตัวนี้ไอ้ก็ผสมยาเอ่อ critical strike damage นะ มันต้องผสมยาแล้วนะครับ มันให้ซื้อได้เลยนะ โอ้ไอ้ก็ทำคลิปไปทำไมเนี่ย <laughs> ก็ลองใครอยากได้ critical damage ก็ใช้อันนี้ได้นะ แต่มันอาจจะทับ น่าจะทับนะ บางยาเราใช้ใช้ทับกันไม่ได้นะ อย่างนี้ได้แค่หนึ่งนาทีนะครับหกสิบวินั่นเองนะก็ว่าก็ เอออ๋อ endurance มันเพิ่มนี่นะลบหลีกปะ ไม่แน่ใจ อย่างรักเนี่ยก็ได้แค่หกสิบวินาทีนะครับ ที่ก็ใช้เมื่อกี้คือเมลาเวนอ่าทีนี้ก็คืออันนี้นะ เป็นเพิ่มนะครับ เพิ่ม damage เวทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ เอ่อ เอ็ม ซี สิบ เป็นระยะเวลา สิบห้า นาทีนะครับ เป็นยา สิบห้า นาทีเลยนะ ใช้ทีก็คือยาวๆเลยนะ เนี่ย พวกนี้ก็คือยา เพิ่มต่างๆนานานะครับ ก็ลองมาใช้ดูนะครับ ลองปรับปรับใช้ดูได้นะครับ ส่วน ไฮไลท์นะครับ ก็คือยานี้เลยนะ ยา เอ่อ เพิ่ม damage นะครับ ทั้งหมดนะครับ สิบ เอ่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เพิ่ม all mana close ด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สามสิบห้า วินาที ยานี้คือไฮไลท์เลยนะครับ ส่วน วิธีซื้อยานะครับ ก็คือ Gold Voucher ห้าแสน นะครับ ห้าร้อย เค คือ ห้าแสน นะ ก็ไปที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม Gold Voucher เนี่ย แลกใช้เงิน ห้าแสน บาทนะครับ แลกถุง Gold Voucher มานะครับ แล้วก็มาแลก ตัวยา Potent นะครับผม นี่เห็นไหม จะได้ห้าถุงครับ เดี๋ยวเราจะใช้แลกถุงเดียวคือใช้ สองแสน นะ เออ ถ้าถุงเดียวคือต้องใช้ สองแสน ห้าถุงคือใช้ เอ่อ ห้าแสน เออ ถ้าซื้อห้าถุงก็คือจะคุ้มกว่านะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน มันคลิปนี่คลิปรีวิวคาร์หรือคลิปรีวิวยาเนี่ย <laughs> โอเคครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อีกก็กดไลค์กด subscribe ให้ก้าวด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ